ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็
เพราะว่าที่นี่มันจะต้องใช้เวลานิดนึง
เจ้าพ่อนะคะ
นะครับให้ตั้งกล้องให้เสร็จก่อน
ลูกหลานปู่สิลำลง
ช่องเจ็ดพี่ สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ลาวา
ช่องทุกช่องเลย
โอ้ได้ผู้ใหญ่
Channel นะคะ
อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
นะครับยายอ้อยมาแล้วโอ้ยมาแล้ว
ค่ะ เอาเชิญนั่งทางนี้ได้ไหมนี่
เดินมาทางนี้ขยับเข้ามา
เออ โอ้โห
เดี๋ยวเอากล้องเอากล้องเขาด้วย
อุตส่าห์ไม่อยาก
อืมพี่นวัดแจ้งข่าวดี
ดูกล้องให้เขาด้วย นะครับ
ไม่อยากปิดทองหลังพระ
นี่ข่าวดีแล้วครับ
ข่าวดีก็เห็นเงินนี่
เห็นเงินก็ต้องเป็นข่าวดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทางนี้นั่งถูกแล้วถูกแล้ว
นั่งถูกแล้ว
สื่อสื่อมวลชนมาทางนี้
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ้าว
อ่าวะ
โห ดีนะไม่ใส่สี
เออเออยังแป๊บนึงรอแป๊บเดียว
เอาใครรอใครโอ้โหคิดว่ารอตรงนี้
อันนี้
เอาไหม
อันนี้นะครับ
อะไรมากกว่า
ยายอ้อยมาแล้วฝากช่องก่อนนะครับฝากช่องยายอ้อยมาแล้วด้วย
ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ที่เป็นลูกหลานปู่ปาริจิตนคราชที่มาช่วยงานตลอดเลยนะครับ วันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดี นะครับที่จะมอบค่ารถ กลับบ้านให้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีค่ารถหรอกมีแต่ว่าให้เป็นกำลังใจที่ที่มา
อื ม
มาช่วยงานครั้งนี้อันนี้คือเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
นะครับจากพี่ราตรีชัยสาร
ใช่ ค่ะ
คุณพี่ราตรีชัยสาร
ขอบคุณ
สี่
ขอบคุณ
ค่ะ
พันบาทนะครับ
ค่ะขอบคุณแม่ราตรีด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่
ค่ะ
มาจากพิษณุโลกเลยใช่ไหม
ราตรี
มาไกลมาก
มาจากพิษณุโลก
ไกล
เลย
เลยอันนี้
มากนะ
ขับรถมาคนเดียว
ก็เป็นคนนี้เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งเพราะว่า อ่า
เข้าใจไม่ถึงมาไม่ได้
อ่าไม่ใช่ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส นะจังหวัดพิษณุโลกมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
เขาอยู่บารกรรม
แต่เมื่อก่อนทำนา
ใช่ไหม
บางระกำ
แต่หนูไม่ได้ทำหรอก
พอหลังจาก หลังจากน้ำท่วมเสร็จ
ไม่ไม่เขตบารกรรมไง
ยายอ้อยก็เปลี่ยนอาชีพเลยจากทำนามาเป็นหาปลาทำประมงแทนตอนนี้ขายปลา
ทำประมงเลย
<laughs> เขาบอกเอ่อมันเป็นวิกฤตกลายให้เป็นโอกาสบางระกำทำนาไม่ได้ก็มาหาปลาแทนก็ดีไหมล่ะก็ดีถ้าใครคิดได้
ใช่
ถ้าใครคิดได้เนี่ยมันมันมีโอกาสทุกอย่างทุกอย่างไม่ว่าพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นอะไรน้ำจะท่วมน้ำจะแล้งถ้าน้ำแล้งก็ทำอย่างอื่น เอ่อถ้านั่นก็อาจจะปลูกแตงโมอย่างเงี้ย ทำนอกเรื่องไปหรือเปล่าไม่รู้
พื้นพื้นที่ที่นั่นมัน
ปลูกแตงโมน้ำท่วมเลยปลูกแตงโมได้ยังไงอะ
ถ้าน้ำแห้ง
อ๋อแล้วไป
เออ
เนี่ยหลังหลังจากเนี่ยอ่า เราทำนาปังรอบเนี้ย ก็จะเข้าสู่หน้าแล้งใช่ไหมก็ช่วงนั้นแหละ
อืม
มันจะมีอยู่ช่วงนึงเนาะเขตบางระกำอะมันจะเป็นบางระกำโมเดลอะน้ำจะท่วม
มันทำ ใช่ ตอนนี้มันเป็นเขตบางระกำ
จะทำอะไรไม่ได้ก็จะ
ก็ก็สิ่งที่พูดถึง
โมเดล
มีปลา
คือบางระกำโมเดลนี่แหละเปลี่ยนวิกฤตเพราะน้ำมันท่วม
ใช่ใช่ ใช่
อ่าเขารู้ทุกอย่าง
รู้แล้วก็กำลังจะบอกว่าจะมีเป็นแบบนั้น
ดีนะไม่ไล่ไปดาวอังคารนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
มีกับเขาด้วยเหรอ
มามาคนเดียวแล้วนี่ขับรถโอ้สุดยอดเลย
โอ้โห ดาวอังคาร
ปีที่แล้วก็มา
ใจล้วน
ได้พัก
ปีที่แล้วปีที่แล้วแม่อ้อยก็มา
จอดพักไหม ยิงยาวเลย
ๆ ก็ขับมาเรื่อย
กี่ชั่วโมงเก้าชั่วโมง
ไม่
จะบอกว่าอร่อย
ๆโอ้สิบ
ถึง
ด้วยนะ
สองเกือบสิบสอง
อาหารเขา
บาท
สิบสอง
ไม่ใช่เพราะว่าปีนี้รถคันนี้มันมันเป็นรถ
คือ
อ๋อขับไปยังไม่ได้
รถไม่คุ้นมือเพิ่งซื้อใหม่
ไม่คุ้น ไม่คุ้น
สิบสองชั่วโมง
เก่งมาก
มามาเจิมงานแรกเลยเจิมเจิม
นะครับ
อ๋อคือเอารถคันนี้มาใช้
ทำบุญ
เตรียมงานพ่อปู่งานแรกเลย
งานครั้งแรก
ถ้าพูดถ้าพูดถ้าพูด
ถ้า ถ้าคุ้นมือจากสิบสองก็เหลือหก
ถ้าพูดเล่นๆ ถ้าพูดเล่นๆก็คือ รถคันนี้ ออกมาเพื่องานปู นะ
พูดเล่นนะพูดจริงจัง
เออพอกลับไปก็จะไปคืนเขาแล้วล่ะ
เอาเหรอ
อ้าวทำไม
เพราะใช้งานเสร็จแล้วเออ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เปล่า
แล้วก็พูดเล่นๆไงอันนี้พูดเล่นๆให้สนุกสนานเฉยๆงง
โอ้โอ้ใช่ใช่พูดเล่นโอเค
คนคนนี้ถ้าทำอะไรแล้วไม่
เลยงง
พี่
จริงจังไม่ทำจ้ะ
พี่พูดเล่นเป็นด้วยเหรอ
ไม่ทำ เออพูดเล่นให้เล่นบ้างเถอะเพราะว่าง่วงนอนด้วย
โอ้
เนาะวันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆสู้ๆ
ค่ะขอบคุณ ผ่าน ช่องคุณอาอนุวัฒน์เนาะ เป็นสะพานบุญ
โอ้อย่างกับพี่กับน้องเลยเนาะนั่งคู่กัน
อย่าร้อง
อย่าร้องอย่าร้องไห้นะ
<laughs> เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์
อย่าร้อง
เหมือนพี่น้องกันเลยเนาะนั่งคู่กัน
ไป
เก็บของเรียบร้อยใช่ไหม
ไปนะเก็บของแล้วเหรอ
เก็บแล้วจะเข้าไปหาเพื่อนที่บ้านห้วยน้ำเที่ยง
เดี๋ยวเอาน้ำพริกแกงไว้ก่อนนะเดี๋ยว
อืม
เอาลงไว้แล้วหนูหาพี่ไม่เจอตั้งแต่เช้าแล้ว
ซื้อก่อน
อืม
เดี๋ยว
ค่ะ
พริกแกงบ้านเรา
ไปฉีดยาถ้าเข็มแล้วท้องเสีย
จริงๆเช้า เช้านี้ว่าจะแวะไปกินข้าวต้มแหละ
ให้ไปกินท้องเสียแบบไหนพี่
วันที่วันที่สิบ
ท้องเสียเข้าห้องน้ำหรือ
ท้องเสียห้องน้ำแบบ ไป
ซื้อไอ้
แล้ว
กินใน
นั่นน่ะเซ
ซื้อยา
ส้มต
เว่นน่ะ
หรือยัง
ไปซื้อ
ำ
ซื้อซื้อซื้อยาหรือยัง
คาร์บอนน่ะ
เขาแม่บ้านห้วยน้ำเที่ยงดูแลดีมาก
เอาน็อกซี่มาให้กินเลยเหรอ
อืม
น็อกซี่ต้องอะไรไม่รู้
โอ้ที่จริงกินคาร์บอนเนาะถ้ากิน
แม่แม่ตุ้ยอะ
คาร์บอนคาร์บอน
คาร์บอนมันยังน็อกซี่เนี่ยมันหยุดเลยมันไม่โอ
เห็นแม่ปุ้ยมาช่วยอยู่เนาะ
ไม่ไม่น็อกซี่เรายังไม่ได้กินเลยเพราะว่า เราต้องให้มันถ่ายออกก่อน
โอเค
แล้วก็ค่อยมากินเมื่อเช้านี่แหละ
ค่อยค่อยค่อยหยุดมันค่อยฆ่าเชื้อมัน
โอเคก็ดูแลสุขภาพ
เออ เมื่อคืนก็แต่งแต่งตัวแบบใส่ชุดขาวจะมาร่วมแล้วมานั่งมวนท้องบอกโอ๊ะไม่ไหวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมือปืนไปพี่ใหญ่พี่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมือปืนไป จำกัดจัดการท้องเสีย
<laughs> ก็เลย
ก็มีบอกเดี๋ยวค่อยมาจัดการ
ขอบคุณทุกๆช่องนะคะขอบคุณ
ค
ขอบคุณสำหรับ
ช่องเขาด้วยฝาก
่ะ
อาหารนะคะยายอ้อย
ช่องด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับอาหารแต่ละวันแต่ละวัน
อร่อยมาก อร่อยมาก
เช้าทุก
ทุก
ต้องได้
คือคือ
เช้าทุก
ไปฝากท้อง
ช่วย
เย็น
กับแม่อ้อยทุกเช้าเลย
ช่วยแก้สถานการณ์ได้ดีมากเลยมีร้านแรกมีร้านเดียว
ปีปีที่แล้วก็เหมือนกันเนาะ
ถ้าไม่ได้
มาก่อนกลับ
คนนี้
มีปัญหาแน่นอน
ทีหลัง
ว่าตั้งแต่วันแรกเราก็จะไม่มีอะไรกินคน
เพราะว่าเขามา
ใช
มาก็คือ่มา
ก่อน
ใช่วันแรก
ใช่
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
มามาคนแรกเลย
ใช่แล้วขอบคุณยายอ้อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
นะที่ที่ให้เตรียม หมูเอ้ยหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้หมูเนี่ยหมดไปเท่าไหร่
ไม่รู้อะ
ยังไม่จำเลยซื้ออย่างเดียวเลยเนี่ยไม่รู้
ทำอย่างเดียว หนูก็ทำอย่างเดียว
อันนี้ทำอย่างนี้ก็ซื้ออย่างเดียวก็เลยไม่รู้
ไม่ที่ที่ที่หนูมองดูก็คือว่าเขาเตรียมได้ทันเวลามาก
หนูว่า เยอะมันก็แหละ
มากน่าจะมากกว่าสองร้อย
มากกว่า
อืม
ทันเหตุการณ์ทัน
มากกว่าสองร้อยกิโล
ใช่
เหตุการณ์ตรงที่ว่าเริ่มมีคนมาทำงานแล้วมีชาวบ้านสรศรีมาช่วยโดยที่แบบว่า
มาก
ยังไม่เริ่มวันงานแต่ก็มียายอ้อยคนแรกที่ว่า
อืม
มาเตรียมไว้ก็ทำให้แบบ สถานการณ์ไม่ติดขัด
แต่ปีนี้ดีหน่อยคือแค่รู้เมนูว่าทำอย่างเดียวง่ายที่สุด
อืม
ง่ายสุด
คนเดียวล้วนๆเลยนะไม่ต้องมีอะไรใครมากเลยแต่ก็เห็นมีแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยห้วยน้ำ
อืม
แม่ปุ้ยมาช่วย
เที่ยงมาช่วย
แม่ปุ้ยก็บอกไม่โทรบอกเราก็คนเกรงใจเนาะอยากมาแต่เมื่อ
แม่ปุ้ยอยากมาช่วยใช่แม่ปุ้ยอยากมี
อืมแก
วันที่สิบ
ส่วนร่วม
มาเห็น
ก็ได้แม่ปุ้ยนี่แหละที่แกมาคอย่ตักคอยอะไร
ใช
นั่นแหละก็อยากมีส่วนร่วม
ให้
เหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
อยากมีความสุข
ไม่หนูไม่เหนื่อยหนูมันหนูอิ่มบุญน่ะ ไอ้เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ดันมาท้องเสีย
อ๋ออันนี้เขาเรียกคนหุ่นแบบนี้คนอิ่มบุญทั้งคู่นะคะ จริง อิ่มอิ่มอิ่ม
มันไม่เกี่ยวกับหุ่นน้องเนาะ
ยิ่งเห็นคนเยอะ
อิ่มบุญ
ยิ่ง
อ้าวก็พี่เป็นสะพาน
จริงๆ
สุขใจ
บุญน่ะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะ
ยิ่งเห็นคนเยอะยิ่งสุขใจ
ใช่
คนคน
แล้วเห็นยิ่งเห็นเขามากินแล้วทำไปเท่าไหร่ก็หมดทำอะไร
เขาอิ่ม
ใช่ครับ
ก็บอก
เนี่ย
เหมือนแบบ
อร่อยแบบ
เราทำแล้วมีคน
มันปลื้มอ่ะ
เนาะถ้า
ถ้า
มา
ทำ
ทำแล้วมันไม่อร่อยเขาไม่มากินอีกนะ
เราก็รู้สึกไม่ดีไง
ถ้า ทำแล้วไม่มีคนกินจะรู้สึกไง
อืม ใช่หนูก็แบบนอยเหมือนกันเด้
อืม
ถ้าทำแล้วคนมารุมกันอย่างนี้ยิ่ง
เรียก
ยิ่ง
สุขใจ
มากินก็ไม่มา
มาตัก
เลย
กินบ่
สองรอบสามลูกอร่อยอร่อยบอกโอ้ยในใจเราก็ยิ้ม
ไอเราก็กลัวข้าวไม่พอข้าวสารก็จะหมดเมื่อวานข้าวสารเหลืออ่าเหลือข้าวสารแค่เนี้ย เอาแล้วเราก็ไม่เคยว่างเลย พอเปาอยู่ไหนอ่ะ
พอปาไปซื้อมาเมื่อสุดท้ายน่าจะเป็นข้าวเก่ามาก
ไป นะ
แข็ง
อืม
ข้าวหอมมะลิแหละแต่เป็นข้าว
แล้วก็
จ้ะ
เก่า
หมูอีก
เดี๋ยวหมูเหลือห้าโลอะเนี่ยเอาลงไว้ที่ครัวกลาง
ครับไว้เขากินกันนี่แหละ
จ้ะ
รู้สึกดีรู้สึกมีความสุข เนาะได้ทำครั้งนี้สำเร็จลุล่วงปีหน้าเราจะทำใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่
เราจะ เราจะ
เจ็ดวันเจ็ดคืนเนาะ
มาก่อนกำหนดนะก่อนกำหนดมากกว่านี้เพราะว่า
เจ็ดวันเจ็ดคืนนะ
วันเตรียมงานมันจะต้องมีของกินไง
ขอขอให้หนูรู้ล่วงหน้าว่าจะได้มาหนูก็จะแพลนงานทุกอย่างให้ว่าง
อืม
เพราะว่า เราหมวกหลายใบเนาะ
แล้วไม่มีปลาหลดติดมามั่งเหรอ
อ่าต้องต้องรอให้น้ำในคลองลด
โอ้นาน
เพราะปีที่แล้วที่หนูมาน่ะน้ำ
นานนานจัง
เอาเครื่องสูบน้ำไปเลย
ในคลองมันลด ตอนเนี้ยน้ำในคลองยังเต็ม
สูบออก
ถ้าฝนมาเร็วมันจะได้กินไหมปลาลงปลาหลด
ที่เขา ถ้าถ้าน้ำในคลอง เดือนมกรา ถ้าแม่ราตรีชวนถ้าว่างนะจะมาที่ว่าเพิ่นจะมาบ้านเดือ
ที่ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะที่ถามเนี่ย
หนูไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ ของหนูหาเองหนูก็ไม่ได้ซื้อ
จริงๆแล้วหนูอยากจะบอกว่า
ถ้ารักอาก็ส่งมาให้อากิน
จ้ะ
ขอบคุณคุณพี่ราตรี
มีแต่อาแหละได้กินประโลดนะ
ขอบคุณคุณพี่ราตรีที่ทำให้แบบ อ่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วย
อิ่ม พี่ราตรีกับพี่อัม
พี่ราตรีแล้วก็
สนับสนุน
ภัย
น้องอัมภัยน้อง
แล้วก็
ใช
น้องอภัย
อัมภัยด้วย
่
ชาวีด้วย
จริงๆไม่ใช่มีแค่นี้หรอกมี
ใช่
หลายคนหลายคนนะคะ
มีคุณวันสกรด้วยมี
คุณวัสกร
คุณวัสกร
แต่
น้องจอยด้วยมี
ด้วย
นี่ที่
หลายคน
อ๋อ
ของยายอ้อยนี่
นั่นแหละ
แล้วก็
ไม่
อันนี้แหละรวมกันหลายคน
ด้วยกัน
รวมกันแต่ว่าที่
แล้วก็ พี่อนุวัฒน์ที่เป็นสะพานบุญให้ แล้วก็ยายอ้อยที่ทำกับข้าวให้ ผู้ใหญ่ใจดีอาจจะมีหลายท่านนะคะ แต่ว่า เราไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะอ่ะพี่ใหญ่บอกที่มีใครบ้างผู้ใหญ่ใจดีอะที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ย
มีคุณวันสกร มีน้องจอย มี
น้องอภัย
อัมภัยมีพี่ราตรีี
พี่ราตร
มี โอ้ยจำไม่หมดอ่ะ
จะไม่หมด
ค่ะแต่สรุปแล้ว
มันเล็กๆน้อยๆอีกเยอะนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
คนละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยก็มีมาร่วมคนตรงนี้
ที่ทำให้ งานนี้รุ่ล่วงผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกับข้าวอร่อยมากนะคะ แล้วก็
แล้วก็
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
ต้อง ขอบคุณด้วยขอบคุณก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้ของเจ๊อมพร และเมียสกีมสองถังที่ที่มาอยู่ในส่วนของของเราที่ดูแล
คือไปอยู่ด้วย แล้วไม่รู้สึกอะไร
อ๋อคุณแม่อมพรนี่
อยู่ ใช่
โอ้
โอเคค่ะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ
หนูไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย